รางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง สวัสดีครับ
ค่ะ
เรียนสายคุณแฟ้มครับ
ใครคะ
รู้ตัวหรือยังครับว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อะไรนะคะ
อ่ะคุณแฟ้มทำใจดีๆนะครับคุณคุณแฟ้มถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านบาทยินดีด้วยครับ
ค่ะค่ะ จะ จริงเหรอคะอุ้ยหนูจะเป็นลมแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
จริงเหรอพี่ ใจด้วย พี่หนูจะเป็นลมแล้วอะ
มีมีใครอยู่ข้างๆไหมครับน่ะ
ร้องไห้
ร้องไห้เลย
เยี่ยมมากเลยปล่อยมันออกมาพี่
ปล่อยปล่อยมันออกมาครับปล่อยมันออกมาครับ
พี่หนูฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ยพี่
ไปที่ไหนกันคะเนี่ย
ไป ไปที่ไหนกันคะเนี่ยไปดำเนินสะดวก มีแอปนกพันนะ
มีครับผม
มีจริงๆด้วยเอาไปหนึ่งร้อย
เห็นรถจอดอยู่สามคันเลยเลี้ยวเข้ามาข้างหน้าเลย
เออเป็นแฟนคลับพี่น็อตอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อครับมีแอปนกพัดด้วย
มีครับมีปกติซื้อประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
แอปนกพัด
ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลูกค้าถูกรางวัลที่จังหวัดราชบุรีรางวัลที่หนึ่งมาถึงแล้วแล้ววันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์นะครับขายดีไหมพี่
ก็ดีครับ
เดี๋ยวผมจะเหมาร้านพี่ไปเทศบาลเอาไปเลี้ยงคนทั้งเทศบาลเลยพอดีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเราเป็นพนักงานเทศบาลรู้ยัง
ครับ ดูแล้วครับ
รู้สึกยังไงฮะมาถึงราชบุรีแล้ว
ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ตามผมไปเลยนะกินฟรีเลยนะพี่ร้านนี้ด้วยนี่ร้านพี่ขายอะไรอ่ะขายกาแฟนมสดไปด้วยกันครับแล้วก็ ลูกชิ้นทอดแอบถามคุณแฟ้มมาเขาบอกว่าคนที่เทศบาลชอบกินสามร้านนี้เดี๋ยวขับตามมาเลยนะพี่โอเคครับไปเดี๋ยวไปหาลูกค้ากัน
ข้าวหลามจ้ะ
ทำไมผมได้ยินว่าฝรั่งเหมาไปเลยห้าร้อย
ข้าวหลามวัดโคกค่ะไม่ใช่หนองมนค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เขาไปแจกคนอื่นไม่แจกมึง ไอ้ต้าเดินเรียบรถลูกชิ้นเลย ต้าบอกสบายแล้วกูจะกินให้หมดรถเลย
นี่ของกินฟรีละ
ตามเลยตามเลย
เนี่ยแฟนเขาครับไปเจ้าภาพเลยไปดิเองอ่ะ
ถือไปให้แฟน เฮ้ยมึงย่องไปเซอร์ไพรส์ ย่องไปเซอร์ไพรส์ก่อน ไหนครับคุณแฟม ผมเอาวันนี้มาให้ อย่าดมนะ เอายาดมมาให้ลังหนึ่งเลยครับ
หนูดมยันนอนเลยเมื่อคืน
มันเป็นยังไงเมื่อวาน
หนูดมยันนอนเลยเมื่อคืน
จริงว่าผมเป็นห่วงมากเลยกลัวจะเป็นไร ลองดูครับลองดู ของดีฮะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ดมแล้วรวยด้วย
ดมแล้วรวยด้วยเอาส่งเร็ว
นอนหลับไหมเมื่อคืน ไม่หลับ ต้องช่วยผมเอาเงินขึ้นมาแล้วแหละ เชิญเลยครับช่วยหน่อยครับ จะเป็นลมเปิดกระดมไหมฮะเปิดกระดมไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองล้านครับ สัมผัสเลยครับ เงินของตัวเองครับไม่ต้องกลัวครับ
จะเป็นลมไหมคะ
สวัสดีครับนายก ตอนนี้ยังเป็นเงินคุณแฟ้มอยู่จับเลยครับเดี๋ยวมันจะไม่ใช่แล้ว จริงเดี๋ยวผมเอากลับ อันนี้ rare item เช่นกันครับ ผมขอถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหน่อย คุณแฟ้มมือสั่นจะเป็นลมแล้วมือเย็นเฉียบเลย
หนูจะเป็นลมอีกรอบนึงแล้ว
นี่นายก ผมเอาเสื้อมาฝากแล้วผมก็เอาก๋วยเตี๋ยวเอาลูกชิ้นมาฝากหมดเลยครับอันนี้เสื้อถูกรางวัลที่หนึ่งครับไม่ถูกไม่ได้นะตัวนี้ รู้สึกยังไง
ยังเหมือนฝันอยู่เลยค่ะ
เหมือนฝัน นอนไม่หลับ กลัวผมไม่มา
มองนาฬิกา ดูโทรศัพท์ตลอดว่าจริงเหรอจริงเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าเมื่อวานคุยกับผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องนี่ก็จะไม่รู้เรื่องหรอก
นี่เป็นงานนี่เป็นงาน
หลวงพี่หนูอยู่กับพี่น็อตเนี่ย
นมัสการครับหลวงพี่
เดี๋ยวหนูเคลียร์งานก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปหนูอธิษฐานไว้ว่าหนูจะไปถวายสร้างโบสถ์ล้านหนึ่ง
อันนี้คือเป็นของจริงแล้วนะเงินของตัวเองแล้วนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
ต้องเชื่อนะอยู่ในบัญชีแล้วครับ
หนูแต่งหน้ามาสวยแล้วเลย
ยังสวยอยู่ครับยังสวยอยู่ยินดีด้วยนะครับ เห็นมีถูกสองตัวด้วย
ใช่ถูกถูกสองตัวลอตเตอรี่ใบอะค่ะ
อ่า
ซื้อร้านไหนบอกด้วยแป๊บ ซื้อร้านที่เทศบาลค่ะบิ๊กจุ๊บค่ะ
ถ้าซื้อร้านเทศบาลได้สองสองตัวซื้อลอตเตอรี่พัดได้สิบสองล้านนะ นี่นี่นี่มีถูกด้วย
ซื้อหกสี่กับสี่หกอ่ะสองตัวท้าย
ร้าน ร้านบิ๊กจุ๊บเทศบาลเทศบาล
ตำบลประสาทสิทธิ์
เดี๋ยวไปดูดออกให้หมดเลยนะ ได้ข่าวว่าไม่ได้เลือกเองด้วย
ไม่ได้เลือกค่ะ
ใช้จิตลิศหยิบโชคเราจะมีฟังก์ชันที่ลูกค้าเนี่ยถ้าไม่รู้จะซื้อเลขอะไรสามารถเลือกให้ใครหยิบก็ได้ผมหยิบก็ได้จิตลิศหยิบก็ได้พี่ไฮสอนรามก็ได้ใช้จิตลิศหยิบไอ้นกตัวเนี้ยนะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันเอาตังค์มาให้แล้วครับ
ใช่ใช่ยังนึกในใจว่าเลขอะไรไม่สวยเลย
เอาไหมฮะไม่เอาได้ขายผมได้นะ ผมให้ไปสองร้อย
แต่มีเลขท้ายสวยอันนึงมันเป็นห้าเก้าก็เลยบอกเอาได้เลขสวยใบหนึ่งก็ยังดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังย้อนกลับไปซื้อเลขท้ายที่ตั้งใจซื้อคือสองเก้า
ครับ อ่าฮะ ครับ
กลับไปซื้ออีกตอนที่พี่โทรมาหนูมัวแต่ดีใจว่าหนูถูกเลขท้ายสองตัวอยู่
ครับอยู่ที่นี่ไหมฮะทำงานอยู่
อยู่นั่งนั่งทำงานอยู่
อ่า
พอพี่โทรมามันห้าห้าหมดเลยหนูว่าอะไรมิจฉาชีพหรือเปล่ากำลังดีใจถูกหวยอยู่หนูก็ตัดใส่ทิ้ง
นั่นไง อ่าครับ ครับใช่ตัดสายทิ้งหนึ่งครั้ง
แล้วก็แล้วก็โทรกลับมาอีกทีก็เลยรับพอพี่ถามว่าคุณแฟนหรือเปล่าก็ตกใจว่าใครรู้ชื่อเล่นเราด้วยถ้าเป็นสายอื่นจะต้องแจ้งชื่อจริงอะไรเงี้ยค่ะพี่ถามย้อนว่าทำอะไรอยู่ใครคะหนูก็เลยตกใจจะด่าแล้วด้วยว่า
ครับ
ว่ามิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอพี่บอกว่าได้ซื้อลอตเตอรี่หรือเปล่าตอนนั้นเริ่มหูเริ่มดับแล้วพอพี่บอกว่าให้ตั้งสติหนูไม่มีสติแล้ว
เราไม่มีกล่องสุ่มนะเดี๋ยวไปโดนมิจฉาชีพหลอกอีกเขาเรียกว่าจิตลิกหยิบโชคอ่านะครับ
นี่คุณน็อตไม่เอากลับใช่ไหมครับ
ไม่ เอาสิครับโอ้ยท่านนายก นี่ใบละหกล้านเลยนะ แล้วผมยังไม่ได้เขียนชื่อข้างหลังด้วย แต่เราลงบันทึกประจำวันไว้ให้แล้วครับเงินถูกรางวัลเนี่ยมันจะเสียภาษี ศูนย์จุดห้า ชำระไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ้นปีไม่ต้องเสียภาษี คุณแฟงงวดหน้าเลขอะไรมียัง ยังไม่มี เปิดยาดมให้ผมหน่อย
ตื่นเต้นอันนี้ไม่ได้
อ่าเปิดยาดมให้ผมก่อน เลขอะไรเนี่ย เอานะเอานะเอานะ
หนึ่งสองสามโอ้เรียบร้อยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับครับครับ
คราวหน้ามาอีกนะคะ
ครับ
มาเรื่อยๆนะครับ
ได้ครับยินดีครับ อย่าออกไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของการร่วมแสดงความยินดีกับคุณแฟ้มนะฮะเราก็เหมารถน้ำ รถลูกชิ้น แล้วก็รถข้าวแล้วก็นี่ผมกินก๋วยจั๊บอยู่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเอามาร่วมแสดงความยินดีกับเทศบาลตำบลประสาทสิทธิ์ทั้งเทศบาลเลย แล้วก็คนแถวนี้ก็กินฟรีด้วย แล้วถ้ารางวัลที่หนึ่งไปอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกเอาไปพาไปกินแบบนี้อีก อร่อย พี่ขายดีไหมกะพี่เขาบอกว่าขายไม่ค่อยดีเลยเราจะได้เหมา บอกพี่ขายดีไหมขายดีครับ พี่เขาบอกอร่อยของกูอร่อยต้องขายดีสิ อ่า เอาเร็วเร็ว
พี่ว่าใส่ไม่ได้หรอกผมใส่ได้คนเดียว
เอากลับหนักรถ ทำไมที่เดียวจะถูกสองครั้งไม่ได้
พี่ก็มาที่อีก
ครับ
คือว่าตอนนี้ทุกคนโหลดแอปพี่หมดแล้วค่ะ ทั้งเทศบาลเลยค่ะ
แตกแล้ว สิบสอง ล้าน ซื้อลอตเตอรี่พลัสโหลดนกพลัส เย้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไปคุยกับไอ้นี่คุยบทอย่างเดียวนะอย่าไปยุ่งอย่างอื่นนะอันตราย
ทานข้าว
ไม่อันตรายครับ
เรียบร้อย record ไปแล้วด้วย
ลอตเตอรี่พลัสชุดใหญ่โอนไวจัดเต็ม